คุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสครับจากบริษัทออสสิริสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาประเมินทิศทางแนวโน้มของราคาทองคำในช่วงนี้หน่อยนะครับจะปรับตัวต่อไปอย่างไรมีเรื่องอะไรที่ต้องจับตาบ้างครับ
ครับภาพรวมแล้วนะครับราคาทองเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนเชิงบวกอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวโน้มนะครับทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐเองนะครับและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ครับที่กำลังระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้อาจจะมูฟจากตะวันออกกลางนะครับไปสู่นะครับรัสเซียกับยูเครนอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับหลังจากทางรัสเซียเองนะครับก็มีการขู่นะครับเกี่ยวกับ สงครามโลกครั้งที่3นะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยราคาทองในช่วงนี้ถือว่ายังคงได้รับแรงหนุน2ปัจจัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มที่จะลดลงในเดือนหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ครับผม
ครับปัจจัยที่รัสเซียมีการออกท่าออกทีที่ชัดเจนแบบนี้เองเนี่ยมันจะส่งผลผลักดันต่อราคาทองคำให้คนเข้าสะสมในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนครับช่วงหลังจากนี้ฮะ
เรามองว่าถ้าพูดเนี่ยในสเกลของตัวสงครามโลกครั้งที่3นะครับผมนะมันถือว่าเป็นสเกลค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะครับก็มีการลุกรานของยูเครนเนี่ยเรามองว่านะครับถ้ามันบานปลายนะครับผมมองว่าอย่างไรแล้วนะครับราคาทองจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนประมาณช่วงนะครับที่เกิดในเรื่องของการแพนิคในเรื่องของสงครามของตะวันออกกลางเลยนะครับผมถ้ามีปัจจัยใหม่มาปุ๊บพร้อมเด้งเลยทันทีนะครับผมฉะนั้นปัจจัยนี้อยากจะให้ติดตามกันต่อว่าจะรุนแรงต่อไปไหมหรือว่าจะมีการผ่อนหนักผ่อนเบาลงมามากน้อยแค่ไหนครับผม
ครับมาดูเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในประเทศไทยกันบ้างนะครับคนที่ลงทุนในทองคำแท่งต้องจับตากันกับเรื่องของค่าเงินบาทครับทีนี้วันนี้เรามีความชัดเจนเรื่องการเมืองมากขึ้นมองค่าเงินบาทเป็นอย่างไรจะส่งผลต่อทิศทางของราคาทองคำในประเทศแค่ไหนครับ
ล่าสุดครับหลังจากที่เราได้นายกนะครับคุณแพทองธารไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแน่นอนครับว่าจากที่ดูตลาดในช่วงเช้านะครับตลาดนะครับค่อนข้างส่งสัญญาณเชิงบวกนะครับผมเราจะเห็นว่าในส่วนของตลาดหุ้นเองนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นเกือบ 1% เลยนะครับตอนนี้ก็เกือบ ทะลุ 1,300 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของเงินบาทเองนะครับก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับผมปัจจัยดังกล่าวตรงนี้นั่นแหละฮะจะทำให้ในส่วนของราคาทองคำในประเทศเนี่ยจะถูกแรงกดดันนะครับผมแม้ว่าในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้พยายามจะขยับขึ้นนะครับตอนนี้ก็ใกล้ประมาณ 2,470 เหรียญแล้วแต่ราคาทองในประเทศนะครับกลับปรับตัวขึ้นไปน้อยนิดนะครับผมล่าสุดเนี่ยในส่วนของเงินบาทเองเนี่ยก็หลุด
ครับ
35 แล้วด้วยนะครับเรามองว่าในส่วนของราคาทองในประเทศอ่ะแม้ว่าราคาทองคำโลกเนี่ยจะปรับตัวขึ้นอีกประมาณสัก 20 เหรียญหรือทะลุ 2,500 นะครับผมราคาก็อาจจะเต็มที่ได้แค่ประมาณ 41,000 ต้นๆเพียงเท่านั้นนะครับจะไม่กลับไป 42,000 นะครับประมาณช่วง
อืม
2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับผมที่จะมีธีมนี้ให้เห็นอยู่ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเองทองไทยทองโลกอาจจะสวนทางกันนะครับวางแผนการลงทุนอย่างไรดีแล้วก็กรอบความเคลื่อนไหวทั้งทองโลกทองไทยที่นักลงทุนต้องใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ
ครับสำหรับในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้นะครับเราจะมีแนวต้านหลักหรือแนวต้านเป้าหมายเลยนะครับที่จะต้องเบรกไปให้ได้เพื่อทำสถิติใหม่ในรอบปีอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือแนวต้านประมาณ 2,483 เหรียญนะครับล่าสุดอยู่ที่ 2470 นะครับอีกนิดหนึ่งนะครับผมเรามองว่าถ้าเบรกนี้ตัวถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะครับก็ขาขึ้นนะครับก็กลับมายาวๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันยังเบรกไม่ผ่านนะครับซึ่งก็มีหลายรอบแล้วล่ะหลายจังหวะแล้วล่ะนะครับที่ไม่สามารถเบรกผ่านไปได้นะครับก็มีในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมมิถุนายนนะครับที่พยายามจะ ผ่าโซนนี้ไปให้ได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จถ้าธีมนี้นะครับหรือพยายามการเบรกเนี่ยมันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับผมราคาทองอาจกลับลงมาให้เราย่อซื้ออีกระลอกหนึ่งนะครับอย่างมากสุดเนี่ยก็อาจจะเห็นประมาณ 2,400 นะครับผมนะฮะแต่นะครับการย่อนะครับจะไม่ลึกนะครับผมนะเพราะทุกครั้งเนี่ยที่มีการปรับตัวหรือปรับฐานลงไปแต่ละครั้งเนี่ยเรามองว่า bottom นะครับมีการยกขึ้นทุกครั้งนะครับผมนะฮะล่าสุดเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ 2385 ใช่ไหมฮะล่าสุดนะครับเรามองว่า base ตอนนี้มันน่าจะขยับเป็น 2,400 นะครับผมนะฮะสำหรับการลงฉะนั้นราคาทองไทยเนี่ยถ้าตีประมาณการอยู่ที่ประมาณ แนวรับ 2,400 เหรียญเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ 40,000 ประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับสำหรับแนะนำให้เก็บของนะครับผมฉะนั้นจุดใหญ่ยังเป็นสำหรับคนรอนะครับก็ยังรอตรงประมาณ
อืม
2,400 นะครับผมนะฮะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นเองก็มองว่าแนวรับประมาณ 2450 40 เนี่ยไม่หลุดก็อาจจะเสี่ยงเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับผมแต่ตอนนี้รอให้เขาเบรกเป็นแนวต้านให้ได้ก่อนนะครับผมนะแล้วค่อย follow buy ตามนะครับฉะนั้นทองไทยมองว่ารอดีกว่าหรือรอให้เขาเบรกไปเลยนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อสะสมครับผม
ครับทองคำแท่งนะครับตอนนี้วันนี้อยู่ที่ 40,850 บาทนะครับมีโอกาสที่ทองคำแท่งจะขึ้นไปแตะ 41,000 บาทในเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือว่ามองแนวต้านทองคำรอบนี้อยู่ตรงไหนใครที่มีทองคำรอขายอยู่แนะนำให้ขายที่ราคาไหนดีครับ
ครับในส่วนของแนวต้านวันนี้นะครับก็เต็มที่นะครับผมก็ยังมองว่า 850 950 นะครับผมนะฮะลุ้นๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งราคาแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 2483 ที่ผมได้แจ้งเอาไว้แล้วก็ประมาณ 2,500 นะครับผมน่าจะอยู่เกาะแค่นี้ก่อนนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่รอขายนะครับผมถ้ายังไม่เบรกไม่ผ่านก็อาจจะพิจารณาตรงนี้ก่อนครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณพีระพงษ์มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อทองคำช่วงนี้มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐรวมไปถึงความเสี่ยงใหญ่ก็คือเรื่องของสงครามครับที่ตอนนี้สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียปะทุมากขึ้นแล้วมีความกังวลพูดถึงขนาดว่าอาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่3เลยทีเดียวนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตากันแน่นอนว่าถ้าเกิดสงครามเกิดความขัดแย้งขึ้นจริงทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับ
ครับ อืม เออ